สวัสดีครับผมสวัสดีกับเช้าวันที่ 24 นะครับ สิงหาคม 2566 นะครับ คลิปนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดก็ขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆในรอบปกตินั้นหลุดนะครับ แต่ว่ารอบ VIP ในรอบบ่ายนั้นมาเด้งๆนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับ ในรอบ VIP ตอนเช้าผมให้ 6 กับ 2 ไปนะครับพี่ๆผลที่ออก 065 กับ 10 นะครับ ให้ 60 20 ออก 10 ซะงั้นนะครับ 2 ไม่มานะครับ ใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 65 นะครับ สายวิ่งมา ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ผมให้วิ่ง 7 รูด 3 ผลที่ออกซ้ำ39 กับ 38 นะครับ ของเราไม่มีนะครับ แต่ว่าใครวิ่งรูดที่ 3 เด้งบนล่างนะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในรอบ VIP ด้วยนะครับ ส่วนในรอบปกติต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ๆแนวทางก็อย่างที่บอกเนาะ เบิ้ลเช้าบ่ายเลยนะครับ มาแบบไหนไม่รู้นะครับ ของเรานะครับผมให้0กับ 7 ไปผลที่ออก 299 กับ 78 นะครับ เน้น 72 เนาะออก 28 28 นะครับไม่ใช่ 78 28 นะครับ เฉียดไปเฉียดมานะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้วิ่ง0รูด7นะครับ เหมือนกันผลที่ออกนะครับ 026 กับ 55 นะครับผม อันนี้ก็เน้นอีกนะครับพี่ๆคือผมเน้น 72นะทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยแต่เขาออกข้ามนะครับพี่ๆออก 26 กับ 28 เนาะนะครับน่าเสียดายนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับวันที่ 24 นะครับ เช้าที่ 24 ก็ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ของเรานะครับพี่ๆของเราในรอบเช้า ไปดูในรอบ VIP ก่อนเนาะ VIP นี่ผมเขียนไว้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ VIP ตามนี้เลยนะครับพี่ๆในรอบเช้าผมให้วิ่ง 4 รูด 0 นะครับ ตัวเน้น 05 08 41 นะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 8 รูด 4 ตัวเน้น 43 49 89 นะครับผมสลับนะครับนี่คืออีกเช้าบ่าย VIP นะครับ ชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เรามาดูในรอบปกตินะครับ ในรอบปกติของผมในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่ง นะครับ ให้วิ่งไปที่เลข 4 สายรูดผมให้ไปที่ เลข 8 นะครับผม วิ่ง 4 รูด 8 41 45 49 81 85 89 นะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่ 485 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเราก็จะเป็นในที่ 85 81 แล้วก็ 45 นะครับ ตามนี้นะครับผม ส่วนแนวทางนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่าย ผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆผมได้เลขพี่น้องนะครับ เลขพี่น้องก็คือ ผมให้วิ่งไปที่ 7 นะครับ ส่วนสายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข 6 นะครับผม 70 71 74 60 67 61 นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่ 670 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับ หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ ในรอบเช้าให้วิ่ง 4 รูด 8 นะครับ ตัวเน้น 4 5 8 1 8 5 นะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 7 รูด 6 นะครับ ตัวเน้น 70 71 61 นะครับ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เอาแนวทางไปเสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆเนาะปังๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับกำลังแรงใจทุกท่านเลยนะครับผมกราบสวัสดีครับ